สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้ะวันนี้ Yaiplakonkho Channel จะมาแนะนำเรื่องการหาหมอเนาะนะคะหาหมอที่ว่า อยู่ในเว็บไซต์ของสถานทูตจัดไปให้นะคะ ทุกสถานทูตของประจำต่างประเทศนะคะเขาจะมีหมออยู่ในที่ร่วมเครือข่ายของโควิดเนาะนะคะ กับของสถานทูตนะคะเราเข้าไปเช็คทางเว็บไซต์ของสถานทูตแต่ละประเทศได้เลยเนาะนะคะมีนะคะวันที่ยายปาเดินทางอ่ะทำไมยายปาออกมาพูดนะคะเมื่อวันที่เดินทางมีพี่คนไทย2คนเนาะนะคะเขาทำ ไม่ถูกต้องเนาะนะคะคือ ใบที่ว่า ใบตรวจสุขภาพนะคะเราไปหาหมอเนาะนะคะหาหมอที่ว่าเราเข้าไปในเว็บไซต์นะคะเขาจะมีหมอที่ว่าเข้าเครือข่ายโควิดกับของสถานทูตแต่ละที่เลยเนาะ เขาจะมีแนะนำให้เรานะคะเราก็ไปหาตามที่เขาแนะนำเลยนะคะมีพี่สองท่านนะที่ว่าเขาไม่ได้ไปหาหมอเขาไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลมานะคะแล้วเขาได้ใบรับรองจากโรงพยาบาลมาเท่านั้นเนาะไม่ได้เขาเช็ครายชื่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์แล้วไม่มีรายชื่ออยู่ใน เว็บที่ว่าเขาเข้าเครือข่ายเนาะก็เลยมีปัญหากันอยู่ที่สนามบินประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะคะยายปาถึงแนะนำว่าถ้าใครจะไปหาหมอที่จะกลับเมืองไทยอ่ะจะไปหาหมอเกี่ยวกับ1ต้องตรวจสุขภาพด้วยนะคะต้องมีใบตรวจสุขภาพเหมือนตัวนี้ของยายปาเนาะนะคะอันนี้จากหมอที่ว่าในเว็บไซต์เลยนะคะ แล้วก็ใบตรวจโควิดจากหมอในเว็บไซต์ที่ว่าเข้าเครือข่ายกับ สถานทูตเนาะนะคะ ยายปาก็ไปมาอย่างถูกต้องเนาะนะคะเนี่ย คือเราต้องไปตามที่ว่าในเว็บไซต์เท่านั้นนะคะในเว็บไซต์ของสถานทูตเนาะนะคะและเอกสารที่คนไทยเรานะคะพอเสร็จสรรพแล้วที่เราจะเดินทางมาต่างประเทศอ่ะเราต้องใช้ใบอะไรบ้างเนาะนะคะอย่าลืมเลยก็คือพาสปอร์ตกับวีซ่าของคนไทยเรานะคะ แล้วก็ใบรับรองการเข้าเมืองไทยนะคะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องไปขอใบรับรองเข้าเมืองไทยเช่นกันเนาะ เวลาเราส่งเอกสารที่เราขอใบรับรองเข้าเมืองไทยเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตของแต่ละเมืองนะคะพอเราทำเอกสารครบเราได้รหัส6ตัวเสร็จแล้วยื่นเอกสาร พาดอะไรให้เขาเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมี ตัวนี้ส่งมาให้เราแล้วเราก็ก๊อปปี้ออกมานะคะก๊อปปี้ออกมาแล้วก็มาเซ็นชื่อตรงนี้เนาะ เขามันก็จะเป็นรูปแบบนี้ออกมาเลยนะคะใบรับรองเข้าในเมืองเนาะนะคะแล้วเราก็มาเซ็นชื่อตัวนี้แล้วถือตัวนี้มาด้วยนะคะ2 ใบโรงแรมนะคะใบโรงแรมนะคะใบจองโรงแรมนะคะโรงแรมต้องเข้ากับเครือข่ายของสถานทูตเช่นกันนะคะมี100 กว่าโรงแรมเนาะตอนนี้นะคะเข้าไปเช็คได้เลยนะคะมี ต้องเช็คดูดีๆนะคะอย่าไปผ่านในหน้าหรืออะไรนะคะ เข้ากับโรงแรมโดยตรงเลยเนาะนะคะโรงแรมที่เขาเข้าเครือข่ายกับสถานทูตเนาะมันจะมีเข้าไปเว็บไซต์เขาก็จะมีโรงแรมแนะนำด้วยจ้ะ หรือเราเขียนที่ Google ก็ได้โรงแรมกักตัวเนาะมันก็จะขึ้นมาเลยเนาะนะคะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้เนาะที่เรา copy มาที่เราจองตั๋วเครื่องบินนะคะตัวนี้เนาะนะคะ ใบตั๋วเครื่องบินที่เราจองทางเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ยนะคะเราติดมาด้วยนะคะ แล้วก็ใบตรวจโควิดนะคะที่แพทย์เขาออกให้นะคะ ตัวนี้เนาะมันก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เขาขึ้นก็เครือข่ายของสถานทูตแต่ละที่แต่ละเมืองนะคะแล้วก็ใบตรวจสุขภาพนะคะนี่คือใบสำคัญเลยที่ว่าเราพอเราจะขึ้นเครื่องเราผ่านตม.อะไรอะนะคะเขาจะใช้ตัวนี้เขาจะตรวจตัวนี้หมดเลยนะคะเราต้องมีนะถ้าไม่มีนี่คุณตกเครื่องทันทีเนาะนะคะส่วนต่างชาติเนาะต่างชาติมีอะไรบ้างนะคะก็มีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะของต่างชาติเนาะ อย่างแรกเลยเนาะต่างชาติวีซ่ากับพาสปอร์ตนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะ ใบ ประกัน โควิดเนาะนะคะที่ทำเนาะนะคะต้องมีมานะคะ ใบประกันนะคะที่เขาให้เราทำนะคะของคุณตาเขาทำมาเราต้องมีใบมาให้เขาดูนะคะเขาจะเรียกดูเลยนะคะแล้วสองก็คือใบจองโรงแรมเช่นกันเหมือนคนไทยเลยนะคะใบจองโรงแรมนะคะเราต้องก๊อปปี้มาเนาะนะคะทางโรงแรมเวลาเรา จองโรงแรมเนาะโรงแรมเขาก็จะส่งเอกสารมาให้เราเนาะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เราก็ก๊อปปี้ออกมานะคะ นี่นะคะว่าเรามาจองโรงแรมเขาจริงนะคะแล้วก็ใบตรวจโควิดเนาะนะคะที่เข้าเครือข่ายกับ สถานทูตแต่ละเมืองนะคะ ก็ของคุณตานี่นะคะต่างชาติต้องบอกหน่อยนึงนะคะจะเพิ่มเติมมาคือเป็น2ใบเพราะอะไรนะคะ1เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาประจำเมือง ท้องถิ่นของเมืองเขานะคะของคุณตามี2ใบแล้วเขาเรียกดู2ใบเลยนะคะพกมา2ใบเลยนะนะคะ ถ้าหมอคอมอเขาออกมา2ใบเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาประจำเมืองของตัวเองนะคะ แล้วก็ ใบตรวจสุขภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือกันเนาะนะคะเข้าเครือข่ายกับของสถานทูตเนาะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยเนาะอันนี้ก็คือที่ว่ายายปาผ่านมาเนาะนะคะให้ว่าเตรียมอะไรมาบ้างเนาะนะคะ ใบที่จะไปพบหมอพบอะไรมีก็มีแค่2อย่างแค่นั้นเนาะนะคะก็คือ ใบตรวจสุขภาพเนาะสุขภาพของเราเราเป็นโรคความดันโรคอะไรไหมเราจะต้องไปหาหมอที่ว่าอยู่ใน กลุ่มเครือข่ายของ สถานทูตที่เขาจัดไปให้เนาะเราเข้าไปเช็คดูแล้วก็จะมีรายชื่อนะคะเราต้องโทรเช็คก่อนด้วยจ้าบางที่ก็ไม่รู้เรื่องกับเรื่องนี้เลยนะคะแต่ว่ามีรายชื่อขึ้นอยู่ในสถานทูตเฉยเลยก็มีนะจ๊ะยายปาลองโทรไปแล้วนะตอนที่อยู่ที่นู่นเนาะโทรไป 4-5 เจ้านะเขาบอกไม่รู้เรื่องก็เรื่องนี้เลยเนาะนะคะแต่เราก็ต้องพยายามค้นหาดูนะโทรเขามีเบอร์โทรให้เราก็โทรถามเขาสอบถามเขาก่อนด้วยจ้ะเนาะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปนะเพราะว่าต่างประเทศมันก็ต้องนัดก่อนเนาะนะคะไม่ใช่ว่าเหมือนเมืองไทยแล้วเนาะอย่างเมืองไทยเรานี่ไปเมื่อไรก็ไปได้24 ชั่วโมงนะแต่ต่างประเทศนี่ต้อง Termin ก่อนเนาะหรือว่าต้องนัดไว้ก่อนนะ ใบแพทย์ก็มีใบตรวจโควิดกับใบตรวจสุขภาพ2อย่างแค่นั้นเองเนาะนะคะแต่ต่างชาติอ่ะให้เขาออกเป็นภาษาพื้นเมืองของเขากับภาษาอังกฤษนะคะสองอย่างเนาะนะคะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ ออกแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนาะนะคะอันนี้ยายปาก็แนะนำมาเนาะแต่ว่าอย่าไปทำอย่างพี่คนไทย2คนนะเกือบตกเครื่องนะถ้าทางโรงพยาบาลไม่เขาไม่โทรไปหาทางโรงพยาบาลนะ จะไม่ได้มาเลยนะทางโรงพยาบาลเขาประกันให้นะถึงได้มาเนาะนะคะขึ้นเครื่องลำเดียวก็ยายปานี่แหละจ้ะ2คนกับพี่คนไทย2คนนะคะ ถ้ามีใบแบบที่ยายปาว่านี่นะคะมาถึงสนามบินแล้ว สะดวกเลยนะคะแต่อย่าลืมนะคะ ที่แมสปิดปากปิดจมูกเนาะอย่าลืมพกมาด้วยจ้ะเนาะและยายปาขอแนะนำอีกอย่างนึงเนาะ ยาแก้ปวดอะไรเงี้ยนะคะถ้าเรา เป็นความดันเป็นอะไรเราก็อย่าลืมพกยามาเนาะนะคะยาประจำตัวของเราที่เราต้องใช้ประจำอ่ะอย่างยายปานี่ก็พกยาหมองมานะเพราะยายปาติดยาหมองเนาะนะคะยายปาต้องใช้ประจำยาหมองนี่ยายปาก็เอามานะคะ คลิปนี้ยายปาก็ขอลงแค่นี้ก่อนเนาะมาเพื่อ เล่าประสบการณ์ให้ฟังเผื่อใครจะมานะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างก็ดูเอานะคะคลิปนี้ยายปาก็ขอสวัสดีค่ะ